สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันในหัวข้อแสงนะครับ ใน episode ที่ 28 ผมจะมาเฉลยโจทย์ข้อ 11 ถึง 20 ครับ ข้อ 11 แสงเคลื่อนที่จากน้ำไปสู่อากาศ โดยมีมุมตกกระทบเท่ากับ 53 องศา และมุมหักเหเท่ากับ 37 องศา ค่าดัชนีหักเหของน้ำมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราใช้สูตร n โทษครับ n อากาศ ส่วนด้วย n น้ำเท่ากับไซน์ซีตาตกกระทบส่วนด้วยไซน์ซีตาของมุมหักเหนะครับ ก็จะได้ว่าถ้าจะหา n ของน้ำก็จะเท่ากับ n อากาศ คูณกับไซน์ซีตาหักเหส่วนด้วยไซน์ซีตาของมุมตกกระทบครับ เราแทนค่านะครับ n คือ1ไซน์หักเหมีค่าเท่ากับ4ส่วน5ส่วนไซน์ของมุมตกกระทบเท่ากับ3ส่วน5เท่ากับ5ตัด5นะครับข้อนี้ตอบ4ส่วน3 4ส่วน3ก็ประมาณ 1.33 นะครับเฉลยข้อ2ครับ ข้อ 12 ข้อใดเป็นข้อที่ผิดเมื่อกล่าวถึงการสะท้อนกลับหมดนะครับ 1. มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหกลางเท่ากับ90 อันนี้เป็นความจริงที่ถูกต้องครับ ข้อ 2 การสะท้อนกลับหมดจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมุมตกกระทบมากกว่ามุมวิกฤต อันนี้ก็ถูกนะครับ ข้อ 3 การสะท้อนกลับหมดเกิดขึ้นจากการเดินทางของแสงที่มีดัชนีหักเหน้อยไปยังดัชนีตัวกลางไปยังตัวกลางที่มีดัชนีหักเหมาก อันนี้ไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจะเกิดการสะท้อนกลับหมดได้ ต้องเป็นการเดินทางจากดัชนีหักเหมากไปดัชนีหักเหน้อยเหมือนกับข้อที่ 4 ครับเฉลยว่าข้อ 3 เป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อ 13 ครับ แสงตกกระทบทำมุม 30 องศา กับผิวรอยต่อของตัวกลาง 2 ตัวกลาง ปรากฏว่าแสงสะท้อนทำมุม 90 องศากับรังสีหักเห อยากทราบว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำกล่าวที่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนภาพดูก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่คือผิวรอยต่อ นี่คือผิวรอยต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้นปกติปรากฏว่ามีแสงมาตกกระทบครับ เขาบอกว่ารังแสงตกกระทบทำมุม 30 องศา ผมสมมติว่าเป็นเส้นนี้นะครับ ตรงนี้คือ 30 องศา ปกติครับ เวลาตกกระทบมันจะมีการสะท้อนเกิดขึ้นเสมออ๋อขอโทษครับ ผิวรอยต่อทำ30 โจทย์ข้อนี้บอกแสงตกกระทบทำมุม 30 กับผิวรอยต่อนะครับ งั้น 30 องศาไม่ใช่ตรงนี้แล้วครับ โทษทีครับ 30 องศาคือตรงนี้ครับ นั้นตรงนี้คือ60ครับ งั้นถ้าข้อนี้ถามว่ามุมตกกระทบเป็นเท่าไหร่มุมตกกระทบที่แท้จริงคือ60นะครับ มันก็จะมีการสะท้อน เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการหักเหซึ่งตรงนี้ก็คือ60องศาเช่นกัน แต่โจทย์เล่าว่านะครับ รังสีหักเหเนี่ย ทำมุม60องศากับทำมุม90องศากับแสงสะท้อน90องศากับแสงสะท้อนคือประมาณอย่างนี้ครับ90นะครับ แต่เรารู้ครับว่ามุมนี้ครับมันบวกกันแล้วได้90เหมือนกันตรงนี้คือ30ครับ งั้นตรงนี้ก็คือ60องศาแต่60องศาไม่ใช่มุม หักเหนะครับมุมหักเหคือมุมนี้งั้นข้อนี้ตอบมุมหักเหมีค่าเท่ากับ30องศาเฉลยในข้อ3ครับข้อ14จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลึกจริงลึกปรากฏนะครับถ้ามองปลาที่อยู่ในน้ำโดยอยู่ลึกจากผิวน้ำเป็นระยะ10เมตร10เมตรนี่คือลึกจริงอยากทราบว่าปลาเราจะเห็นปลาอยู่ลึกในน้ำกี่เมตรนะครับเราใช้สูตรอย่างนี้ครับลึกปรากฏ เท่ากับลึกจริง คูณกับ n ดัชนีหักเหครับในส่วนที่ตาอยู่ ส่วนด้วย n ของ ที่วัตถุอยู่นะครับอย่างข้อนี้ ลึกจริงคือ10 n ตาอยู่ในอากาศครับคือ1 n วัตถุคือ n ของน้ำซึ่งเราท่องมาแล้วว่า n ของน้ำคือ4ส่วน3คิดเลขออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ 7.5 เมตรเฉลยข้อ3ครับข้อ15ครับอันนี้เราต้องจำได้ว่าถ้าเกิดแสงสีขาวเข้าไปในปริซึมแล้ว แสงที่เบี่ยงเบนได้มากที่สุดจะเป็นแสงสีม่วงและเบี่ยงเบนได้น้อยที่สุดจะเป็นแสงสีแดงเพราะฉะนั้นข้อนี้ A เป็นแสงสีอะไรตอบว่า A เป็นแสงสีแดงนะครับ ส่วน B เป็นแสงสีอะไรตอบว่าเป็นแสงสีม่วงครับข้อ16นี่ก็ความจำล้วนๆนะครับแสงสีแดงกับแสงสีเขียวรวมกันเป็นแสงสีเหลืองครับ แสงสีเหลืองกับแสงสีน้ำเงินรวมกันเป็นแสงสีขาวครับ แสงสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินอันนี้แม่สีทั้งนั้นเลยนะครับรวมกันเป็นแสงสีขาวครับ ส่วนแสงสีน้ำเงินเจอแสงสีขาวกลายเป็นสีน้ำเงินครับข้อ17ครับเมื่อวางวัตถุสูง2เซนติเมตร ไว้หน้าเทียนไขที่จุดไฟไว้เกิดเงาบนฉากดังรูปเงามืดนี้จะมีความสูงเท่าไหร่เขาถามว่าตรงนี้นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ เรามาดูอย่างนี้ครับเราใช้สามเหลี่ยมคล้ายเป็นตัวคิดครับตรงนี้โจทย์ให้มาว่าตรงนี้คือ2เซนติเมตร นะครับผมก็อ้างว่าสามเหลี่ยมคล้ายนะครับอันนี้คือด้านยาว กับด้านยาวผมก็อ้างว่า 10 ส่วน 20 นะครับ เท่ากับ 2 คือตัวนี้ หารด้วยความสูงวัตถุตรงนี้ ผมสมมติว่าเป็น x นะครับ แก้หา x ออกมา x จะมีค่าเท่ากับ 4 หน่วยเป็นเซนติเมตรครับ ข้อที่ 18 ก็เป็นหลักการที่คล้ายๆกันกับข้อ 17 นะครับ นายใหม่สูง 1 เมตร สูง 1 เมตร ผมเขียนไว้ก่อนเลย 1 เมตร ยืนอยู่ห่างจากเสาไฟเป็นระยะ 19 เมตร คือตรงนี้ครับ 19 เมตร โดยโคมอยู่สูงจากพื้น 20 เมตร ตรงนี้ครับ 20 เมตร อยากทราบว่าความยาวของเงา มืดมีความยาวเท่าไหร่ ก็คือเนี่ยครับความยาวของเงามืดคือ เงาของในใหม่เนี่ยนะครับ เราก็เทียบเลยครับว่าอัตราส่วนตัวนี้ส่วนด้วยตัวนี้ 1 ส่วนด้วย 20 จะเท่ากับดูดีๆนะครับ ตัวนี้คือแค่ x ครับ แต่ทั้งหมดนี้เลยนะครับ คือ x แล้วก็บวกด้วย 19 แก้หา x ออกมาครับ จะได้เท่ากับ 1 เมตร ข้อ 19 ครับนำหลอดไฟที่มีอัตราให้พลังงาน 2,200 ลูเมน ฉายลงบนพื้นที่รับแสงห่างออกไปเป็นระยะ 10 เซนติเมตร จงหาความสว่างเฉลี่ยของห้องนี้นะครับ สูตรความสว่างคือ E นะครับ จะเท่ากับ F คือพลังงานหารด้วยพื้นที่ครับ ข้อนี้ F คือ 2,200 ลูเมน หารด้วยพื้นที่นะครับคือ 4 พายคือ 22 ส่วน 7 คูณกับ R R ให้มาแล้ว 10 เซนคือ 0.1 เมตรครับ ยกกำลัง 2 คิดเลขออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 17,500 หน่วยเป็นลักซ์นะครับ ข้อ 20 เป็นข้อสุดท้ายของ episode นี้ครับ เมื่อให้แสงสีขาวหักเหผ่านปริซึมจะเกิดอะไรขึ้น ใน choice ก็จะมีว่า แดงเบนออกไปมากหรือน้อย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วข้อที่ถูกคือแสงสีม่วงครับ ที่เบนออกไปได้มากที่สุด หรือผมเอาอย่างเงี้ยผมเริ่มข้อหนึ่งใหม่ แดงเบนออกไปได้มากสุดผิดเลยนะครับ เพราะม่วงแดงเบนออกไปได้มากสุด 2 แดงเบนไปได้จากเดิมมากสุดผิดทั้ง2อันเลยครับ เพราะแสงสีม่วงเท่านั้นที่ เบนไปจากเดิมได้มากที่สุด ข้อ 3 แสงสีม่วงเบนจากแนวเดิมมากที่สุดถูกต้องครับ เพราะความถี่น้อยผิดครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะความถี่มากเฉลยข้อ 4 ครับ โอเคนะครับ episode นี้ไว้ตรงนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ